สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้มาดูหมานอนอาซ่า นี่ไง หมานอนอาซ่าเลย หมานอนเท่ไหม นอนอาซ่าเลย กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ใส่กระดิ่งด้วยนะคะ นี่มานอนอาซ่าเลยฝนตกอีกแล้ว หมายิ้มเว้ยหมายิ้มหมายิ้ม แต้ม มาตอนนี้ชื่อแต้มนะคะ แต้ม กดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้มาดูหมานอนนะจ้า แต้ม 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 นี่ดูหมานอนนะ อันนี้สาว อันนั้นหนุ่ม หนุ่มนาง กดไลค์ กดไลค์ให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ